การเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถขุดคูโบต้า ผู้ใช้ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงตามระยะชั่วโมงการใช้งานและบำรุงรักษาในคู่มือของท่าน โดยให้ผู้ใช้วางอุปกรณ์ต่อพ่วงและดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง สำหรับการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ผู้ใช้ปิดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิง ถอดไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง โดยใช้ประแจถอดไส้กรอง นำไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงลูกใหม่ มาทาน้ำมันเชื้อเพลิงบางๆที่ซีลยาง จากนั้นทำความสะอาดหน้าแปลนก่อนประกอบกรองน้ำมันเชื้อเพลิงตัวใหม่กลับ โดยใช้มือขันให้แน่น เปิดวาล์วน้ำมัน และทำการไล่ลมในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงโดย บิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่งรันประมาณ 1 นาที เพื่อทำการไล่อากาศ และสตาร์ทเครื่องยนต์ หากสตาร์ทไม่ติดให้ทำการไล่ลมใหม่อีกครั้ง เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานรถขุดที่ดียิ่งขึ้น ควรใช้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของแท้จากคูโบต้าเท่านั้น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าและติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 029 1747